Like a Hellcat.
โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยครับ พบใน NayGameMerCh กันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาสอนสมัคร เอ้ย สอนโหลดนะครับ เกม Warz RefestionMMO นะครับ เอ็ม เอ็ม โอ ผมจะส่งลิงก์ไว้ในนี้นะครับ อ่า เข้ามาหน้าตานี้นะครับ แล้วกดนี้ครับ ดาวน์โหลดลิงก์ตรงนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดตรง อ่า ถ้ากดไม่ได้ก็กดนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ หรือว่าอันนี้ อ้าว แป๊บนึงนะครับ อืม เว็บน่าจะนี่ อ่า นี่นะครับ เราเข้ามาแล้วใช่ไหม แล้วกด นี่นะครับ แล้วกด ลิงก์ดาวน์โหลดทางเลือกที่สองนะครับ นี่ กดนี่เลย อ่า หรือว่าจานนี้ก็ได้นะครับ อ้าว อันนี้ไม่ได้ เนี่ยครับ ตัวเลือกที่สอง อ่า แล้วกดดาวน์โหลดเลยนะครับ นี่ แต่ผมดาวน์โหลดแล้วนะครับ ผมก็จะยกเลิกไป อ่า เสร็จแล้วเราก็มาดูนี้นะครับ ผมเปิดจอนี้ให้ดูก่อนแป๊บนึงนะครับ นี่ เสร็จแล้วเราก็เข้านี้มานะครับ อ่า นี่เราเปิดมาแล้วนะครับ แล้วก็ไปดูที่ดาวน์โหลดของเรา พอแต่แต่ผมย้ายมาไฟล์นี้นะครับ รอด้วย นี่ครับ พอนี้มาใช่ไหมครับ แล้วก็กดแตกไฟล์เลยครับ มันจะได้รูปไฟล์นี้มา กดคลิกขวานะครับ พอกดคลิกขวาเสร็จแล้ว แล้วก็ใช้แตกไฟล์เลยครับ แต่ของผมใช้เจ็ดสิบนะครับ ใครใช้เจ็ดสิบตามตามผมนะครับ ก็จะกดตรงนี้นะครับ นี่ พอกดเข้าไปแล้วก็รอนะครับ พอรอเสร็จ พอแตกไฟล์เสร็จนะครับ เราจะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ นี่ กดคลิกเข้าไป อ่า พอกดคลิกเสร็จนะครับ แล้วก็นี่ครับ infestation Launcher นะครับ แล้วกดเข้าไปเลย นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เข้าได้แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ แล้วก็กดนี่ กดนี้นะครับ นี่ Desktop มันจะ มันจะโชว์นี้เลยนะครับ เนี่ยมันจะโชว์เป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ อ่า แค่นี้นะครับขอก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ